สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะประเด็น ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งจับเข่าคุยกัน เรื่องที่อาจจะดูเป็นปรัชญา แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและสำคัญกับชีวิตของเราที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ผมอยากจะเริ่มด้วยคำถามที่หลายคนอาจจะเคยเห็นและเคยสงสัย ทำไมเราถึงเห็นฝรั่ง คนตะวันตก จากอเมริกา ยุโรป เขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาประเทศไทย มาตามหาอะไรบางอย่างในวัดป่า ในศูนย์วิปัสสนา ในขณะที่คนไทยผู้เป็นเจ้าของมรดกพุทธธรรมนี้มาเป็นพันปี เรากลับกำลังจมดิ่งกับความเครียด ภาวะหมดไฟ และความกังวลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พวกเขามาหาอะไร และสิ่งที่เขาได้ไป มันมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาได้จริง จนน่าทึ่งได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ครับ วิกฤตศรัทธาและวิกฤตใจในโลกสมัยใหม่ โลกที่เราอยู่ในปัจจุบัน มันคือโลกที่ถูกออกแบบมาให้เราเสพติดและเร่งรีบตลอดเวลา โทรศัพท์มือถือคือสมบัติที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่มันก็เป็นต้นตอของความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดเช่นกัน เราติดโซเชียลมีเดีย ติดการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับภาพลวงตาของคนอื่น ติดการวิ่งตามความสำเร็จที่ไม่มีวันพอ ในโลกตะวันตก ความสำเร็จทางวัตถุถึงขีดสุด แต่ในทางกลับกัน ความล้มเหลวทางจิตใจก็พุ่งถึงขีดสุดเช่นกัน สถิติของโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล และการฆ่าตัวตายในประเทศพัฒนาแล้ว มันน่าตกใจจนน่าตั้งคำถามว่า เราได้อะไรจากการเร่งรีบนี้ ศาสนาเดิมๆของพวกเขา ส่วนใหญ่มักจะให้คำตอบเชิงศรัทธา ที่บอกให้เชื่อ ให้รอคอย การตัดสินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่มันไม่สามารถดับไฟที่กำลังลุกไหม้ในใจได้ทันที ไฟที่เกิดจากความเครียดในการทำงาน ไฟที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว นั่นแหละครับ คือช่องว่างที่ทำให้พวกเขาต้นมาตามหาทางออกในพุทธธรรม พวกเขาไม่ได้มาหาพระเจ้าองค์ใหม่ แต่เขามาหาเครื่องมือที่ใช้ได้จริงกับจิตใจของตัวเอง การค้นพบเทคโนโลยีแห่งจิตใจที่ใช้ได้ผล สิ่งที่พวกเขาค้นพบและนำไปใช้จนเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุด มีอยู่ สาม องค์ประกอบหลักครับ องค์ประกอบที่ หนึ่ง สติและสมาธิ The Reset Button ของสมอง สิ่งแรกที่ฝรั่งเข้ามาหาคือสติ mindfulness และสมาธิ meditation ซึ่งพวกเขาไม่ได้มองว่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนา แต่มองว่าเป็นเทคโนโลยีแห่งการบริหารจัดการจิตใจ หรือ Mind Technology ลองคิดถึงการทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ ในซิลิคอนแวลลีย์นะครับ ที่การตัดสินใจหนึ่งครั้งมีผลต่อตลาดโลก หากคุณขาดสติ หากคุณถูกอารมณ์ความโกรธ ความกลัว หรือความโลภเข้าครอบงำแม้แต่วินาทีเดียว มันอาจนำไปสู่ความหายนะได้ นี่คือเหตุผลที่หลักสูตรอย่าง Search Inside Yourself ที่มีรากฐานจากสมาธิแบบพุทธ กลายเป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในบริษัทอย่าง Google พวกเขาสอนพนักงานให้ฝึกสังเกตอารมณ์ที่เข้ามา ไม่ใช่ให้จมไปกับมัน เมื่ออารมณ์เข้ามา สติทำหน้าที่เป็นเหมือนเรดาร์ที่แจ้งเตือนทำให้เกิดช่องว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง ช่องว่างนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกเขา เพิ่ม อี คิว ได้อย่างแท้จริง สามารถควบคุมการตอบสนองเชิงลบ และเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีเหตุผล และมีเมตตาได้ เพิ่มความจดจ่อโฟกัส ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า สมาธิคือทรัพย์สินที่หายากที่สุด การฝึกสมาธิทำให้สมองของพวกเขามีพลังงานความจดจ่อที่ยาวนานขึ้นในการทำงานที่ซับซ้อน องค์ประกอบที่ สอง อนิจจังและอริยสัจสี่ วัคซีนป้องกันความผิดหวัง สังคมตะวันตกถูกหล่อหลอมด้วยแนวคิดของการแสวงหาความสุขที่ยั่งยืน แต่พุทธธรรมสอนความจริงข้อแรกที่สวนทางกับแนวคิดนี้ นั่นคือ ทุกสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง และชีวิตคือความทุกข์ อริยสัจข้อที่หนึ่ง หลักการนี้แหละครับ ที่กลายเป็นวัคซีนป้องกันความผิดหวังชั้นดีให้กับพวกเขา เมื่อนักธุรกิจล้มเหลว เมื่อตลาดหุ้นพัง เมื่อความสัมพันธ์สิ้นสุดลง แทนที่จะใช้เวลาจมอยู่กับคำถามที่ว่าทำไมฉันถึงซวยขนาดนี้ พวกเขายอมรับความจริงข้อนี้ทันที พวกเขามองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย การยอมรับหลักอนิจจังทำให้เขาไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต และไม่กลัวความล้มเหลวในอนาคต ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้าง เอ คิว หรือ Adversity Quotient หรือความสามารถในการฟื้นตัวจากวิกฤตได้เร็วมาก องค์ประกอบที่ สาม เมตตาและสัมมาวาจา ศิลปะแห่งความสัมพันธ์ ในสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หลักธรรมที่เรียบง่ายอย่างเมตตาและสัมมาวาจา กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความสงบสุขในระดับบุคคลและครอบครัว ชาวตะวันตกนำหลักสัมมาวาจา หรือการพูดชอบไปใช้ในชีวิตคู่ ในการเลี้ยงลูก คือการฝึกสติก่อนพูด ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ผลลัพธ์ สิ่งนี้ช่วยลดความขัดแย้งในบ้านได้อย่างมหาศาล เพราะคำพูดที่ขาดสติคือต้นตอของความร้าวฉานส่วนใหญ่ การฝึกพูดด้วยความเมตตาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามีความหมายลึกซึ้งและยั่งยืนมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ฝรั่งมาค้นหาในวัดไทย ในหลักธรรมของเรา แล้วทำไมคนไทยผู้เป็นเจ้าของเอง ถึงยังคงเผชิญกับวิกฤตทางใจที่หนักหน่วง ผมคิดว่าเราติดอยู่ในกับดักสองอย่างที่ทำให้เราเข้าไม่ถึงแก่นของพุทธธรรม กับดักที่หนึ่งการลดทอนให้เหลือแค่พิธีกรรม สำหรับคนไทยจำนวนมาก พุทธธรรมถูกลดทอนให้เหลือเพียงการทำบุญเพื่อแลกผลประโยชน์ การทำบุญเพื่อให้รวย การทำบุญเพื่อให้ถูกหวย นี่คือพุทธพาณิชย์ที่ทำให้เรามองพุทธศาสนาเป็นเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม หรือตั๋วลอตเตอรี่ เมื่อมีปัญหาในชีวิต เรามักจะเลือกหาทางลัด โดยการไปขอพร การไปแก้กรรม การไปพึ่งวัตถุมงคล แทนที่จะใช้อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เพื่อจัดการและแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง เราขาดความเชื่อมั่นในพลังอำนาจภายในของเราเอง และเลือกที่จะโยนความรับผิดชอบชีวิตไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก กับดักที่สอง การมองข้ามสติในชีวิตประจำวัน เรามองว่าสมาธิคือการนั่งหลับตาในวัดเท่านั้น เราไม่ได้นำมันมาใช้ในชีวิตจริง งานวิจัยล่าสุดเผยว่า เมื่อคนไทยเครียด ทางออกส่วนใหญ่คือการดูซีรีส์ การฟังเพลง การเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เลือกที่จะนั่งสมาธิหรือฝึกสติ เรามีขุมทรัพย์อยู่ในมือ แต่เราไม่ได้ใช้มัน เรามีคู่มือที่เขียนไว้ชัดเจนว่าจิตใจทำงานอย่างไร แต่เรากลับเลือกที่จะซื้อคู่มือภาษาอังกฤษที่ฝรั่งเขียนใหม่ ทั้งๆที่แก่นสารมันมาจากภาษาบาลีของเราเอง คำเชิญชวนให้ตื่น ถึงเวลาที่เราต้องตื่น และทวงคืนมรดกทางปัญญาชิ้นนี้กลับมาครับ เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อพุทธธรรม จากศาสนาแห่งการขอให้เป็นศาสตร์แห่งการพัฒนาตนเอง เริ่มต้นง่ายๆ ฝึกสติในการทำงาน ในการขับรถ ในการกินอาหาร ให้จิตอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เผชิญหน้ากับความทุกข์ เมื่อเกิดปัญหาให้ใช้หลักอริยสัจสี่ในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่การวิ่งหนี ใช้สัมมาวาจาในบ้าน สร้างความสงบจากภายในครอบครัวก่อน แล้วความสงบจะขยายไปสู่สังคม นี่แหละครับ คือสิ่งที่ฝรั่งกำลังพิสูจน์ให้เราเห็น ว่าพุทธธรรมไม่ใช่เรื่องล้าสมัย แต่มันคือซอฟต์แวร์อัปเกรดชีวิตที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผมขอฝากคำถามสุดท้ายไว้ให้ทุกคนได้คิดนะครับ ถ้าชาวตะวันตกเดินทางมาไกล เพื่อค้นหาเครื่องมือแก้ทุกข์ในแผ่นดินของเรา เราจะปล่อยให้ตัวเองต้องทนทุกข์อยู่บนแผ่นดินของตัวเองไปอีกนานแค่ไหน โดยที่ไม่ยอมเปิดคู่มือที่เรามีอยู่ในมือ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ